สวัสดีจ้า จะคนเยอะแบบเมื่อกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันต่อจ้า มาเร็ว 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 สวัสดีค่ะ มาต่อค่ะ คุณสมนึกมาคุยกันต่อเร็ว สวัสดีรัติมาจ้า สวัสดีอีกรอบนะจ๊ะ สวัสดีรอบที่สองจ้ะ ออกไปดูเขามาดูที่จะติดไฟประดับในงานไหว้ครูนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทันแม่ด้วย แม่ไลฟ์ไปรอบแล้วนะ <laughs> แล้วก็ลงไปดูเขาเอาไฟประดับมาติด สวัสดีคุณตีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี มาคุยกันเร็วรอบเย็นเร็ว ขอเวลาคุยสักถึงสี่โมงครึ่งนะคะ สวัสดีคุณรัชนีค่ะ
เข้มข้นเข้าเนื้อ รสดีเมนูโครสูตรเข้มข้น อร่อย หมูนุ่ม จานที่สองนี้
ยี่แปด สวัสดีอีกรอบค่ะ ไปธุระเพิ่งถึงบ้านเหมือนกันเลย สวัสดีนะคะ ถึงแล้วค่ะกลุ่มปิด เท่าไหร่คะกลุ่มปิด
สนับสนุนโดย แฟนต้า เนสกาแฟโกลด์เครมม่าอินเทนส์
ไม่ตกเลยจ้ะ อากาศดีมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ มาค่ะ เฮ้ย รอบนี้เป็นคนเข้าช้าจัง ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจนะคะ
น้องออยจะเลิกคุยกับพี่ก็ได้
รอบเมื่อกี้ได้อ่า ยี่สิบกว่าใบ นะคะ มากันต่อเร็ว รอบนี้เป็นคนเข้าช้าจัง เจ็ดศูนย์หกเจ็ด โอ้ ขยับย่อขยับนะคะ เจ็ดศูนย์หกเจ็ดอุ้ยได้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  ขอบคุณคุณติ๊กค่ะ ที่รายงานยอดกลุ่มปิดนะคะ มาค่ะ มาต่อ มาไล่บุญกันต่อนะคะ คนหายไปเลย เมื่อกี้มีตั้งสี่ร้อยกว่าคนแน่ เพิ่งเตือนค่ะแม่ <laughs> โอเค โอเค รอคนแป๊บหนึ่ง สามสิบสี่
สวัสดีค่ะ
น้องออยเป็นยังไงบ้างครับ พี่ส่งข้อความไปน้องออนก็ไม่ได้ตอบ ออนโกรธพี่หรือเปล่า
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
พี่นึกว่าน้องออนไม่อยาก
ยี่สิบเก้ากับห้าสามสี่
เพราะว่าพี่มีครอบครัวแล้ว นี่น้องออนเป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้วันอังคารค่ะแม่
มีปัญหาอะไรปรึกษาพี่ได้นะ
ค่ะ
เรื่องยาว
อ้าวขอบคุณนัตติมาจ้าร่วมมาอีกหนึ่งใบขอบคุณจ้า
ช่วงเนี้ยออนไม่สะดวกที่จะออก
สวัสดีครับ